โอเคครับตอนนี้เหลือผมคนท้ายนะครับ ตายครับ โล ตาย เฮียตายเนี่ยกู ไม่ตายว่ะรอดว่ะ โหกระสุนอยู่นี่ครับยาวเลยครับอย่างนี้ โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเกรียนสี่รูเหลืองนะครับในห้องมัมมี่อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็นด่านสนามเด็กเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเกรียนในด่านอ่าวิหารฟาโรห์แล้วกันเนาะไป ลุยครับ ก็ไม่ไม่เชิงเกรียนหรอกนะครับเรียกว่ามาเอาเปรียบดีกว่านะครับ <laughs> คือบอมแม่งโคตรแรงนะครับ มามามา คลิปนี้ผมจะเน้นคิวเลยนะครับ มาลองมึงตัวแรกเลยมา เฮ้ย มาดิ ตายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวล็อกก็ตัวล็อกครับไม่ต้องกลัวเลยครับจังหวะนี้ ตาย โอเคผมจะเล่นบนหอแล้วกันเนาะนะครับจะได้ปั๊มคิวได้เยอะที่สุดนะครับเอาเคี้ยมาแล้ว เพื่อนตายปะน่ะ เพื่อนน่าจะโดนนะครับ มาดิ หอตายหมดแล้วนะครับเรียบร้อย มีครับมีครับมันมาเรื่อยๆเลยว่ะทุกคน มาดิ มาดิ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 ทะลึ่งหรอ โอเคครับนี่มันสี่รูแปดดาวนะครับไม่ใช่สี่รูธรรมดานะฮะ โอเค ผมอยากไปเก็บกระสุนมากเลยว่ะ เฮียโดนละมาละ มาดิ เฮ้ยมีอีกว่ะสวย โอเคครับ มีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีจะไปเก็บกระสุนแล้วนะครับ เฮ้ยเฮียโดดดูดโดดดูด <laughs> มามามาเกือบแล้ว โอเค อืม อืมตายซะนะครับ โหย ไม่ได้มีแค่เรามีคนเดียวนี่หว่าข้างบนนี่คือมีกันเต็มเลยนะครับสามสี่กระบอกนะครับ เอาไปดู เฮ้ย สวยครับ เอาเด เอาเด มาเดโลนะครับ โอ้ถึงก็ต้องเติมเลือดเลยเหรอ ไปครับทุกคนเก็บกระสุนกันครับ เฮ้ยเฮีย เฮีย เออเกือบนะครับ โอ้โห มาดงมัมมี่เหรอวะเนี่ยกู โอเค เกิดอะไรตรงนี้ เฮ้ยสวยโอ้โหเยอะจังอะ เฮ้ยตัวดูดมันอยากเล่นกับเราอ่ะทุกคน เฮียโดนดูดโดนดูด มาดิ มาดิ มาดิอุ้ยเฮียตายโถ่เอ้ย โอเคครับไม่เป็นไรครับเหลือสิบวินะครับถือว่าเราได้ใช้เวลาเยอะแล้วนะครับ เออนะครับผมโอเค เหลือกี่ตัววะเนี่ยสามตัวนะครับบนหอ ไป ไม่ทันแล้วว่ะเวลาหมดนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมเอามีด แปดจุดห้า มาด้วยนะครับเอาเอามาสร้างกำแพงนะครับ เราดูดิว่าไปจะรอดไหม ขออย่าเป็นมัมมี่นะตอนเนี้ยนะครับ ชิวๆชิวๆ เฮ้ยไม่เป็นว่ะตอนนี้โอเคสร้างกำแพงปิดเลยนะครับ เหี้ยคุณมาถอเป็น อุ้ยเกือบปิดประตูฆ่าตัวเองแล้วนะครับชิบหาย นี่ไง ข้างบนหอมันตายไปยังวะ น่าจะตายไปแล้วนะครับ โดนบอมม่วงเก็บไปนะครับ เฮ้ยผมเก็บอะไรมาวะ เฮ้ยเก็บกระสุนมาด้วยนะครับโอเคสวยเลย มาดิ มาดิ ผมดักมุมนี้เลยนะครับมุมนี้แม่งโคตรดีเลยว่ะ แบบออกมาปุ๊บโดนปั๊บอะนะครับ เต็มเต็มครับ หายไปไหนแล้ว น่าจะโลนะ มาเผาแล้วก็บอมนี่แหละนะครับ double damage ไปเลย โอ้แต่ว่ามัมมี่มันไม่ล่าบนหอวะ หรือว่าผมควรเปลี่ยนที่วะ ต้องรอมัมมี่เป็นเยอะกว่านี้นะครับมันถึงจะขึ้นมานะครับตอนนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะขึ้นมานะครับขึ้นมาก็โดนยิงฟรีนะเออ ไหนอะ เฮ้ย โอเค ผมไปเล่นกางเขนดีกว่านะครับ เพื่อจะเจอมัมมี่สองสามตัว เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย อือสองทีเหรอ ตกใจเลยนะครับ แม่งล่องหนมา โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับแม่งเอ้ย อืมเกือบตายนะมึง เด้งมาเด้งมาเด้งมา คลิปนี้จะมาเล่นสรุปผมจะมาเล่นเป็นคนหรือเป็นมัมมี่วะเนี่ยเอา นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไป save ตาหน้าก็ได้นะครับไอ้เหี้ยตอนนี้ผมก็เล่น safe แล้วนะเว้ย ถ้าแบบแม่งโดนดักเฉยเลยนะครับ โถเอ้ย ใต้หอมไปตัวหนึ่งปะ นี่ไง โอ้ยตายวะไม่รอดวะโอเคครับ ได้อยู่นะครับใต้หอน่าจะโดนผมตบแหละนะครับ อยู่ไว้ก่อนนะเพื่อน สวย เรียบร้อยครับโดนตบครับ อะโถอ่านเกมขาดนะครับ มันมีมุมอยู่นะครับตรงใต้หอเลยนะครับ โอเคตอนนี้มันมีชนะนะครับ มาตอนนี้ลองมาเล่นบักบีมาแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าบนหอเจอมัมมี่โคตรน้อยเลยนะ เฮ้ยหลบดิเพื่อนทำอะไรวะผมว่ามันเป็นชัวร์ เฮ้ยบนหอมีคนเป็น โลนะครับ มาขึ้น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 มา มีมัมมี่เกิดนะผม จัดไปเด จัดไปเดจัดไปเด เออ ขึ้นมาเปล่าขึ้นมาเปล่านะครับขึ้นมาที่ผมอัดเลยนะตรงเนี้ยรูเนี้ยโอ้โถ โลละโลละนะครับ เชี่ยสวย มาแล้วครับมาแล้วครับ มาดิครับ เฮ้ยเหี้ยขโมยขโมยขโมยเฮ้ยมาแล้ว สวย โอ้โห อุ้ยเกือบตายครับได้อยู่รอดอยู่ อย่าไปยิงให้มันเด้งขึ้นมานะเพื่อนขอแค่นี้นะครับเออ มาดิ อุ้ย สวยครับตายครับ อุ้ยกระสุนผมจะหมดแล้วเนี่ยโอเคเก็บกระสุนแล้วนะครับ อุ้ยตรงนี้ไม่มีกระสุน เก็บอะไรมาวะ โอเคได้กระสุนแล้วครับ อุ้ยมาดิ มาดิ ไปไหนแล้ววะ มันไม่ตามมาทุกคน เฮ้ยผมจะขึ้นไปเล่นบนนี้ได้ป่าวะเนี่ยกลับหอดิครับรออะไรอ่ะ อุ้ยมาเหรอ มา มาดิครับ อืม ตายตายครับเรียบร้อยครับ โอ้โหกว่าจะได้ขึ้นมานะครับ เหลือกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สองตาย ตาย ตายครับ เฮ้ยเหี้ยเออ เกือบแล้วกู มาดิ เอาล่วงไปแล้วเหรอ โอเคครับตอนนี้เหลือผมคนท้ายนะครับ ตายครับ โล ตาย มาวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมา เหี้ยตายเนี่ยกู ไม่ตายว่ะรอดว่ะ โหกระสุนอยู่นี่ครับยาวเลยครับอย่างนี้ อุ้ยชิบหายโดนดูดแน่เลยว่ะ อุ้ยตาย <laughs> แม่งเอ้ยโดนดูดนะครับโอ้โห ผมบอกเลยถ้าไม่โดนดูดอยู่ได้ยาวเลยนะครับเฮีย แม่งโดนดูดเฉย โอเคแต่เราก็ใช้เวลาได้คุ้มแล้วนะครับเมื่อกี้ มาดิขึ้นมาดิ ขอคัดคนก่อนนะครับอุ้ยตอนนี้ผมเป็นดัมมี่ว่ะ โอเคฮะ ได้เวลาตบคนนะครับ เฮ้ยตบไม่โดน ตายครับ ตายครับ ตายอีกหนึ่งครับโอเคระเบิดไป เด้งเรียบร้อยเด้งครับ ล่วงไหมล่วงไหม น่าจะล่วงมาแล้วนะครับโอเคตรงนี้หมดแล้วครับบนหอเหมือนจะหมดแล้วด้วยนะครับ อืม ไม้กางเขนมีไหมดูดิ ไม้กางเขนไม่มีนะครับโอเคครับใต้หอครับใต้หอฮะ นี่เจอมุมสูตร เฮียแม่งเห็นวะ มุมสูตรจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันมองไม่เห็นเรานะครับนี่ครับให้เราเดินมาตรงบันไดนะครับแล้วก็ปึ๊บอ้าว โอ้โหตาย ต้องรอมัน cooldown เอ้ยต้องรอมันไม่ได้ยิงบอมมานะครับจังหวะที่มันไม่ได้ยิงปืนอะ เช่นจังหวะนี้ ฟันเลยนะครับ เรียบร้อยตายนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมขอถ่ายไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ